แม่นบ่
ว้าย
หมื่นเดี๋ยวจะ
มันอยากมื่นลักมื่นเบิดเลยนะน่ะเจ้
เออมันจากหมื่นเห็นไหม งอน้อยน่ะมันแพงค่ะ
เป็นสาวเลี้ยงวัวค่ะ
คันเฒ่าๆนั่นนี่ขายขึ้นรถนะอ๋อ
เออ มันเป็นความเจ้ว่าเลยแหละ
ใครก็อยากได้บ่
คันงัวน้อยน่ะมันแพง
เขาโกงเอาเขาอยากได้อยู่แต่ว่าพวกไปขายพวกไปเคียงเขาน่ะเขาได้กำไรน้ำงอเฒ่านั่นนี่แล้วเขาซื้อนั่นแล้วก็มีลูก
งัวหากินบักเดือ เออ
เออ
ติดนั่น
สวัสดีจ้า พี่น้อง
สวัสดีจ้าค่ะอยู่หลังบ้าน
มาเรียกงัวบ่คะ
หลังบ้านฉันมีต้นมะเดื่ออยู่บ้างหนึ่งต้นบักยองฉันปลูกเอาไว้นั่ง
ผัวนางเฒ่า
วันนี้มาบ้านบ่าวแปบ
เสาผม ผัว
หลังหลัง
นี่ค่ะ
หัวแปบ
มาบ้านผัวค่ะ
วันนี้มามาเฮือนย่าจ้า
มาเฮือนหญ้าผันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ย่าว่าบ่ต้องเฮ็ด
ไปกวดไปถูเฮือนนาน
เออ บ่เห็นบ่หญ้าน่ะแงนฟ้าแงนหมอกอยู่ต้อยไอ้ห้างนกแท้อยู่น่ะ
ย่าย่าบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกอย่าลูกไผเมื่อยแล้วว่า
อืมอย่าลูกไผ่วิ่งเพราะว่าลูกไผ่พระเฒ่ากว่าหญ้าแพงไว้
ย้อนว่าให้ยุ่นเอาสามหมื่นห้าโอ้ยบักหนูบักล้ำ
คัน คันได้ลูกไผ่ผู้นี้นั่นแถมหีบแถมโลงน้ำ
เดินนะ ว่าให้บักอันนี้ทั้งห้องน้ำทั้งอันนั้นมันว่าให้เอาสามหมื่นห้าแล้วล้ำเอามันสิมาก
เรียนหัวหน่อยนะกว่า เฮ้ยมึงว่าได้คิดอยากไปปีนตกกาดตกตานี่บ่น่ะ
ถ้าบ่อยู่นะใครใครใครขาย
โอ้ยไปเบิ่ง
โอ๊ย
ขาย
เนาะโว้ย
ใครบักหนู
นั่นนะ
บอกได้นะผู้เจ้าเรา
บ่แม่น
ยัง
มัน
มัน
สิว่า
ขึ้นได้นะมัน
ขายเฮือนนี่เจ้า
เจ้าเรา
มันแก้แล้วจ้ะฮะ
ขายเดิน
มื้อมื้อน่ะมื้อน่ะปีนนะมันมันแก่โพด
มึงอย่ามาเว่าเรื่องมันแก่มันเกินมึงขึ้นมาได้แล้วตอนนี้นั่น
นะบ่โอ้ยเขาบ่ขายดอก
มึงอย่าห่าว
ลงเหยียบก็น่าจะขึ้นได้
ปีนได้อยู่บ่คะ
ขายแล้ว
เจ๊อีนี่แต่มึงอยากมึงขี่รถมึงก็เข่งเลยมึงอย่ามาเว้า
เออว่าหันนะเขาจะขายอีหลีแบบนี้นะเบิดแล้ว
ความเบิ่งแล้วกบโลกอยู่
เพราะมันจะเข่งได้
ขากล้องก็บ่ได้เอามาเว้ยอ้าวเสียงรถ
โอ้ยรถบักหนู ลูกบักใบนี่
เออๆ
ระเบิดอยู่ในหัดเลยนี่
ก็สิมา พานาข่าวมาซอยเวียดเนี่ยผัดบ่ได้มีแนวเฮ็ดค่ะ มานั่งกินค่ะให้บักเดือตกลงมาให้กินนี่ค่ะ
มื้ออื่นพู้นล่ะค่ะ
ถ้ามันก็ต้องมาใส่หัว
ใส่ต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะร่ม
อยู่ว่าป้าใจ
ดีขนาด
ไหนมือแรงก็จังจับเอา
เออ มันละมากินมะเดื่อน่ะงัวน่ะก็ได้
โอ้เป็นจะเฮ็ด
แทนเลย
กินตดช่วยนี่
เดี๋ยวนี้
อือ
เอากบกระตุกแล้ว
ไปเศร้าลงให้มันกิน
โอ้ใครจะกินน้ำ
เท้าขึ้นไปสร้างลงให้มัน
อามาลากินต้มกบป่นสิบ่ใบว่าบ่มีแนวกินสิเอากบมาต้ม
อ้อ
ว่าให้มันเปกว่าให้มันเปกเด้อ
ป่น
มือดีขึ้นดีนะข่าวกันเลย
ก็ได้งูสิง ว่า
ได้เปลี่ยนบรรยากาศกะเอาพัวมาจัดอยู่เหงาบักเดือพี่แหล้วแคนอยู่แถวนี้โอนรถชาใส่กัน
เย็นแท้เด้อ
ป้าวิกนี่
โอ้โอ้รสชาติลงมาก็เป็นตะนั่งเด้อเว้ยโอ้เป๋นี่เฮ้ยตะ
ไป
อืม
นี่มันนี่
เป็นตาอยู่แล้วบัดเจ้าอยู่ข้างๆนะข้าเจ้าบ่แม่นบักเดือลงนะมันโตหล่นใจ
ตก
อ้าวมันก็
บักเดือตกใส่หัวปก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 
มันก็เริ่มเบิดสูตรแล้ว
เออ
เจ้าก็ต้องดึงลงดึงลงดึงลงคอลงเลยนอนเฉยๆ
เป็นต่อเนื่องเรื่อยๆได้
อันเฮ้ยมาอันไอ้ปูไอ้เฮ็ดไอ้นะเนาะ
บ่
พักอยู่เลย
ก็ขึ้นแล้วก็เอาปูเพื่อซีเมนต์
โอ้เขาได้รู้สึกว่า
ก็อ้อมเลยเนาะ
ครับ
ก็อ้อมต้นมันเลยล่ะกะ
นี่ฮะต่อไปคันเพิ่นเฮ็ดครัวออกมาเพิ่นก็สิได้
โอ้ยลงเพชรมาอีก
บ่ฮอดดอกควรได้ตัดแต่ฝั่งนี้นี่
ง่ายบ่
กูได้แม่ม่านน่ะเป็นเมียไผ
เก็บบักเล็กเก็บบักเล็ก มันก็มาเก็บน้ำอยู่ซ้ำแต่ช่วย มันแดดอะมันไปเลย ไปหางูจิกมาต้มแต่
โอ้
วาย
ผู้หญิงนี่นะ
บ่ปัวมันไป
อ๋อ
เออ นึกว่าผู้หญิง
ทำงานก็บ่ให้ขาย
ห่วยมันอับไปเลย
ให้ก็กินงูกินเงี้ยวบ่
มันเอาเลย
มันแซ่บบ่จังว่าวนกินอยู่
จ้าแล้วเขา
แม่น
เอาๆๆตีน
โอ๊ยจังยันปากกูอีห่าต้มมึงไม่กูไปแทงหีมึงอีห่ามึงคันบอกมึงคันบอกฮะฮะฮะ
กูก็คันจะมึงคันนั่นแหละนะก็มันว่าได้กะ
เอากินบัดนี้ล่ะงัว
กูก็คันคือมึงคันนั่นล่ะ
เอองัวมา
อะดม
ว่าจะไม่จะไล่ออกอัดเมียน
เมื่อวานเมื่อวานนางบ่หลายกลับค่ำบ่เฮ้ย
เดา
เออไล่ออกอัดเมียนแล้วจังหน่อย
ครับ
มันมาล่าห้าอยู่รวมกูมีทางขับคือบ่เปิดเอาแน่เจ้าว่ะ
นอนกอดกกเดือ
บ่แม่นนอนกบเปล่า
นกกเปล่าผู้บ่าวกะบอมาหา
คือคือเลยเหรอ
ไอ้อันคนอันนั้นน่ะถือนะสี่ใบอีผูก
โอ้รางวัลที่หนึ่งนะ
อืม
โอ๊ยจะแม่นพวกเธอนะพุ่นน่ะอยู่ในดินเพิ่น
โอ้ ยสี่หกกัน
โพด
ก็ขุด
ยี่สิบสี่ล้าน
ยังว่า
โอ
อายุสี่สิบกว่าปีนึงบ่ทันได้เฒ่าซ้ำ
้ จำสิอยู่ใส่เงินเนาะ
อืม
ตายแล้ว
เขาคือดวงดีแท้เนาะเฮ้ย
นั่นแหละ
เจ้านี่ท้องโตกับบ่ถือให้ห้องท้องโพงอยู่
พอดีเบิร์ดทะเบียนรถนำมาตลอดแต่ฉันนำมางวดนี่นั่นจักงวดที่เท่าไรแล้วเลยเสียเพิ่นว่า
อืม
ว่าแซ่
โอ
เมื่อยน้ำข้าวด้วยเนาะเมื่อยน้ำข้าวด้วยจะ
๊ยเนาะ
ครับ
คันสิเอาเงินไปเฮ็ดอีหยังหั้นนะ
โอ้ยข่อยผู้ชื่อน่ะข่อยว่ามีหาข่อยก็ซื้อศูนย์
แหน่มาบังฉันอีกแล้วเบิ่ง
หาศูนย์โอ้ยวางบ่
ค่อยนี่ค่อยๆในที่นี้ก็แจกลูกเขามันรวยซะก่อนอย่างนั้น
วางเลยบ่ได้
ไปแม่
จะไปซอยหมู่
จักสิเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดหยังก็พูดไปวิวทางหน้าบ้านกูสิมาวิวหยังผีสองโตมันสิเฮ็ดสิตายหยังนั่ง
บ่ได้เฮ็ดอีหยังก็บ่
บ่มีหยังเฮ็ด
อ้าวบ่มีหยังเฮ็ดกับพุ่นไปซอยหญ้าผู้เฮ็ด
ออกศูนย์เจ็ดข้างบนเนาะ
มื้ออื่นพู้นจั่งแม่นมื้อเฮ็ด
ข้างล่างศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์
มื้อนี้มันบ่ได้มีหยังเฮ็ดก็สิให้มาเฮ็ดหยัง
มื้อสิมีหยังเฮ็ด
ซื้อเก้า
เออ เอ้า
เอาออกศูนย์ค่ะ
ก็มานั่งกินเท่านั้นแหละ
นี่
ทุกคนยับเลขเก้าว่าเทเลขศูนย์
เธอก็มาก่อนมืออื่นนะ
กระทือหมูกทูหมอนสาดพรมใหม่มา
เพราะว่าฉันเพื่อฉันสิมา
อ่าก็สิว่าเธอสิบ่ซื้อให้บ่
มาค้ำนูนนู่นส่งเขา
ฉันสั่นแล้วเธอก็บ่ต้องเมื่อมื้อนี้นะเพราะว่ามื้อ
เออ
บ้าบ่
อื่นเพื่อฉันสิมา
มีบ่คะ
เมื่อยังถากินซอยง่วงหมูแรง
หมอนใหม่พรมใหม่
บ่มีค่ะของฉันยังได้
นี่
บ่แม่นหยังเพราะว่ามื้ออื่นน่ะเพื่อฉันสิมาเพราะว่าฉันต้องไปงาน
ผ้าเก่าๆ
เจ้
แต่ง
ฮะ
เขาสิขาง่วงอยู่สามสี่โมงแรงนี่
เธอเพิ่นสิมาถ่ายสิมาเร่งฉันอีกบ่ได้ได้นะคะจะไป
โอ้
สิเมื่อที่เซ่สิกินแซ่บๆซะสามสี่โมงเขาก็เฮ็ดแล้วนี่ตัวหนึ่งเฮ็
งานแต่งนะจ๊ะ
ไม่ให้ฉันนอนเห็นไหม
ดไว้
อันหมู่น่ะก็เฮ้ยเอ้ยตั้งแต่รุ่นหลานก็
คะ
เพิ่นสิสั่งอีหยังแนวกินนะเพิ่นสิสั่งหยังเพิ่นเอาไป
เป็นหมู่กันเบิด
ฮะแล้วกินแล้ว
แนวกินน่ะ
เขาเสียงัว
เด้นี่งัวยางหลายๆ
นี่บ่
อันนี้
อยู่นี่
ขึ้นเงินหยัง
เออมันเสียงัวเถิกหนึ่ง
ป๊าด
บ่บ่ได้เอาปลาอันบ่
บ่มันเสียงัวเถิกหนึ่งกับใส่ซื้อพักขันแหล้ว
ปินเนาะ
เออ โอ๊ย
ไปซื้อแต่ผักหญ้าคาคิงเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ปินปินปินงัวปิน
มันว่าอยู่
อันนี้
เป็ด
อ่าเนาะ
แต่ว่าเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มนะคอยสิออกเอง
มันก็แปลเงินข่อยได้สามสี่พันมันก็บ่คุ้ม
น้องพ่อมันบ่แป๊บบ่เฮ้ยนี่ น้องบ่
ไป
น้อง
จักเล็กจักน้องจัก
เออน้องน้อง
น้อง
อ้ายบ่
น้องน้องก็
น้องน้อง
ก็พอจื้อบ่ลืมบ่า
มันคือกะ
คือกันขนาดเนาะ
บ่แม่นฝาแฝดบ่บ่แม่นฝาแฝดบ่
เออ ให้กว่าแฝดบ่
บ่แม่นบ่ คือกันก็เพราะว่าแป๊บอะไร
เออ คือคือ
อันนี้เกิดมาเป็นเลขสิบเอ็ด
ตอนแรกตอน เออ ตอนแรกฉันว่า แม่นอาปึกไปมา อ้าวบ่แม่นดีว่ะ
ปู่เธอกับซุมือเป็นสัปเหร่ออยู่วัดพุ่น
สับปะเลย
อ้าว
พอดีแล้วบัตรเธอตายกันแล้วนั่นแล้วแจกเขาอันนั่นนะก็
โอ้ยจะเป็นว่าคักเนาะ
โอ๊ย
เอาถ้าได้ลูกไข่ผู้นี้นะแถมหีแถมโลงกันยังวะ แต่หากสิได้เงินประกันภัยน้ำนางไว้อยู่
ก็บ่จัดง่ายนะเฮ้ย
เออ
เงินประกันภายนางก็สิได้เหลือหั้นนะ
เออ นั่นแหละพอแล้วเฮ้ยท่านก็เอาสารห่อโลดเด้บ่ต้องซื้อหินซื้อลงมันเปลืองอะนะ
สิมาเปลืองนำฉันหยังคะ
เอาสารห่อโลดมันจะเหลือเงินประกันภัย อยู่บ้านนี่ได้ได้หัวละเท่าไหร่นี่เดี๋ยวจักหมื่น
หัวละหาพันหา
ห้าพันกีบ
ฉันว่า อั่น ฉันว่าฉันสิเก็บก่อนนะเฮ้ย จั่งได้ใช้
เบิกเงินประกันภัยก่อน
เบิกเงินประกันภัยก่อนช่วงนี้บ่มีเงิน
รวมรวมแล้วก็
บ่แล้วเฮ้ยมันตายไปแล้วมันบ่ได้ใช้เนาะเฮ้ย
บ้านฉันก็ได้บ่ฮอดสามหมื่นนะ บ้านใหญ่กะ
เอาๆๆๆอ้าว
แต่ก็พอได้
แล่นหยังเนาะบัดนี้
โยมมันใหญ่มันน้อยก็อยู่ในสามหมื่นนะ
ค่ะ อ่า
เนี่ยมันมาเลย
เพราะว่า เพราะว่าหัวละ20บาทเนาะอยู่บ้าน
ป้า ใครมาเลย
ที่จะมาคืออาตุอีกนะ
บักแป๊บนะพาเขาไปยังเบิดมือบริเวณบอกมาทำความสะอาดให้มันแปลนนี่นั่น
เสียบักเดือทุกเดี๋ยวมาสู้ลูกไผ่กิน
เนี่ยงัวหลับทราบอยู่นี่
ไปกับน้อง
โอ้งัวนี่
ยักษ์มันไปทางใดมันพาไปทางใดมันไปยังมือนี่นะ
มีแต่โตคุ้นคุ้น
พอก็ยังไปหา
หมอมือแรกเขาจะจูดตรงนี้
แพร่เฒ่าแก่
โอ้เอามือแรก
แนวโฮม
แพร่ไปแพร่มานะมันหลายแล้วว่าสิบ่หลายนะมันหลายแล้ว
เอา
ลายก็เขาก็เอางัวตัวหนึ่งนะ
เอางวดตัวหนึ่งไปได้เฮ้ย
ลายกระเทียก็ได้เนาะ
อ่า
ดังเถื่อว่าสิน้อยมันก็บ่น้อยอ่า
ป้าผู้นั้นพะยังผู้นี้
เออเจ้าพ
ก็หันแหละ
ตระกูลใหญ่
สิปลาได้บ่
เอาแต่ตัวใหญ่
มิดเช็ดเล่แล้วก็เบิดบ้านนี่แหละ
เสื้อเพิ่นเสื้อโตเนาะ
เขาเตียงแล้วจะเข้าเตียงมัน
ถ้าจูดมันสิลูกข้างแห้งใครใครนี่
ก็คือกูนะสิเฮ็ดน้อยๆสิเฮ็
เขาเขา
โอ
เดี๋ยวเตียง้
ดน้อยๆ
ๆๆๆ
มายังในนี้เวลาเพชรกินอยู่เฮือนอันผู้
เขาบอก เขาบอกว่าวอนนะเอาเต็นท์น่ะนึงมันมากลางหันบ่จะว่าหัน
อืม
แต่ในนี่นะเอาสุดโต๊ะก็ได้
เออ โตตั้งรถจั่งเย็นเนาะเฮ้ย
อ่า
สุดโตจักสิบสุด
เออมาเอาลงนี้แล้วเต็นท์เอาไว้หัน
ตั้งอ้อมต้นมะเดื่อนี่ค่ะโอ๊ยบรรยากาศ
ผู้ใดก็สิแล่นเขาแต่โฮมนี่แหละ
อ่า
สิบห้าชุดนะสั่งมาโลด
ขึ้นไปสั้นบักเดือลงมาให้มันเบิดก็เด้อนี่นะ
โอ้ยนั่งกินลาบดีๆไม่ให้เรียกกลางหัวปั๊บเอาเลย
ว่ายได้พามากินอยู่เด้อโปกเปกโปกเปกลงมาสีล้มๆ
อ่า
ห้างมันก็บอกเบิดดอก
มันบ่หล่นดอก
บ่ให้มันล้นแต่ตรงมันนั่นชุกนะมันก็
เออ
โอ้เล่วัวตัวนี้
ว่าเต็นท์พวกก็สิได้ตัดเด้อโอ้
เฮ้ย
เออ
อ่าทางนี้
ตัดแต่ง่าทางนี้แล้วนี่
อ่างานทางนี้ทางนี้จง
พกหิวตัดออก
ทางนั้นก็จงไว้เฮ็ดร่มนะเฮ้ยเนาะเฮ้ย
มันสิได้ก้น
อ่ะบ่ได้บักเบิดแล้วไฟทางนี้จงอยู่
โอ้ยชูขับมาอยู่ในโฮมเลยอยากนอนเดี๋ยว
โอ้
โอ้ยสิมาตัดมันนี่หยัง
บัดนี้
ก้นหยัง
จิดจิดจิดง่าออก
เช็ดครัวน่ะเช็ดหมอดพี่บอกยังมากกว่าห้องหนึ่งห้องฮอด
ห้อง
นี่
หัน
เด้มันก็เช่า
ฮอดบ่นี่
ตรงนี้
ก็เปลี่ยนเอาแล้ว
จิดออกแต่ละใบแถวนี้แหละ
ห้องครัวกับห้องน้ำ
นี่แหละ ออกมาสองห้องมันก็ห้องนี่แล้วนี่
อ่า
บัดกอกระเทิบเบิดเลยพวกเดือเดียวออก
บ่กระตกนี้ตกนี้บ่
เอ้า
ขายไปได้ดอกบ่ถึงการฮอดหัวดอก
โอ้ยไปเว่าใครเขากูเลยยาวบางยาวเหยียดนะ
ที่ ที่ห้องน้ำก็พุ่นแล้วเฮ็ดหม้อหัวพุ่นแล้ว
เฮ็ดไว้นี่นะ
คันใช่แล้วก็ไปค่าสองห้องแล้วก็ห้องเดียวไปเลย
บอบอ
เออ
เฮ็ดแต่ผู้มาตีโค้งออกไปหันยาวไปหันเฮ็ดคือเฮือนข่อยเฮือนใต้น่ะก็งามเพราะตาย
เออคือเงินเจ้เพิ่นเฮ็ด
แม่นเนาะ
อ่า
โอ้
งามไปแนวนึง
ต่อออกมาต่อออกมามันสิยาวเด้อบัดเฮือนเจ้ามันสิเป็นทรงยาวเด้
เลิศ แม่นๆ
เขาบอกกอเกี่ยวบ่
เออคอเกียกเฮือนข่อยน่ะออกมาหัน
อืมก็เกี่ยวผัดจะได้พื้นที่เอ้ย
แต่ถ้ากอเกี่ยวน่ะบ่กว้าง
บ่ โอ๊ย มันก็บ่ได้อันนั้น
ที่เนาะ
อ่า
ที่ได้พื้นที่ตัวหลังนี่
จัดการจัดงาน
พื้นที่โตแล้วมันซะตรงนี้ก็เฮ็ดสวนผักซะ
เพราะว่ามันยาวเด้อยู่นี่นะเฮ็ดออกมานี่เลยของนอก
แม่น ไว้
อันนี้ของใดก็
ของในนี่
อ่าแล้วแต่ซะพื้นที่ไผสิ
ยกออกยังใช้ได้ว่าแต่ซื้อใดมาใช้ก็ใช้ได้อยู่แล้ว
เออ
เอาไว้ให้ปลูกกินหยังก็ได้เนาะเฮ้ย
ได้นี่ยังใส่ได้แค่มาสู้ใส่ก็ได้นะ
ใช้ได้ ของยกใดออกไปหน้าเด้
อืมคือว่าแหละตัวร้ายมันอยู่หน้าเพิ่นเนาะคันบ่ถามแป๊บได้เมียเพิ่นแหละ
อ่า อันแหละ
แบบนี้ผมก็เปรียบสิ่งที่เฮ็ด
นะได้เมียมันก็ไปอยู่นำเมีย
ได้เมียผัดประโยชน์น้ำเมียอีกโตยตะอุกตะอ่างเอา
อ่า
บ่ให้ไปอยู่แล้วหันเอากันมาอยู่เฮือนนี่
คัน คันเจ้าอยากได้อันเมียมาอยู่นำนั่นนี่ <laughs> ตาเฒ่านี่มันมาน้ำโลด
เจ้าเก่าเมียน้อย เออ
เอาไม่ได้มาอยู่
เอาหมูเมียเจ้านี่
เว้า
ไอ้ายบัดนี้สิมาเป็นลูกไผ่เมียปู่บ่วันนี้นะ
เว้า เว้าให้รุตีปากแต่มึงนี่
โอ้ยอุกอ่างเด้กันนั่นแหละ อันนี้ขี้นำดิสิแนมหน้ากันบ่ติดแล้ว
บัดสิเว้าว่าให้เอาเมียน้อยบัดนี้ ก็สิตีปากเอาบัดนั้นล่ะ งัวนี่ก็วนกินแต่หมากเดือได้เดี๋ยวนี้น่ะ อ๋อ ไปได้แหม
งามนั่น
ไปหากินหญ้าพู้น วนแต่กับยามาลานี่เบิ่งนี่
รถจะเพิ่งชีพไปฮอด
อย่าไป
โรงงานน้ำไม่เดียว
กูแทงหนีมึงได้นี่นั่น
อา ๆ ๆ ๆโคมหัว
โอ้ยห้าวมาด้วยไป
ไปแล้วหายไปก็คนมาเปลี่ยนอย่างนะขี่มาเลย
เอ้ามันก็บ่ย้านนะมันก็แนมหามาอีก
โอ้ยขี่รถไปรถไฟ
ว่านะได้ซะ
อ่า
กูหึนหึนเนาะฉันกูสิปล่อยบ่
ว่าเหยียบตะปูเพิ่นมาเปลี่ยนเสียเวลาเพิ่นก็จะเปลี่ยนให้เนาะ
กูห้าวได้มึงนี่มึงแนมเบิ่งหน้ากูหยัง
เขาก็โดนเจอเอาคันให้ก็ยาวเลยแหละถ้าใช่ก็ไปซ่าอย่างไรจะบ่ไปบ่ไป
บ้านนี่ก็รถใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะเฮ้ย แต่กี้น่ะคือจั่ง2-3หลัง
ห่วยคนเกิดอยู่คู่มือ
บ่ทันได้หลายปีส่ำใหญ่ล่ะ บัดน่ะพวกเพิ่นน้อยลงน้อยลง
โอ้ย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 บ่แม่นมันมีไฟอยู่บ่กล่อง
มีนี่ๆๆๆไหม้เชือกแล้วน่ะกลัว
สิไม้เสือกไป
ไหม้อีหลีหั้นแหละ
เงินให้เมียจะเอาเงินให้ไปซื้อของนั่น
ไปก่อน ไอ้นั่นเนาะ
ไปหาเมียน้อยมาบ่ เบิ่งฟาดหัวเพิ่นก่อนน่ะอยู่เรือนอยู่ซาน
โย เมียอยู่เฒ่าก็อยู่เฮือนละวะมากก็บ่ซอยอิหยังเบิ่งยานเฮ็ดงอกๆอยู่
ฮ้วย หญ้าแพงเฮ้ย หญ้าบ่ให้เฮ็ด
อู้ ยเขาสิแพงไว้เฮ็ดอิหยังคะเออ
แพงไว้ให้เซิงกับลูกชายเขานั่นเนาะ
อื้อมันบ่ได้เป็นตาจะจูบเจ้านะแป๊บเมื่อยนะได้แล้วเห็นหน้าก็หมดอารมณ์แล้วแป๊บว่า
เธอรู้จั่งใดว่าเบิดอารมณ์
ก็โหก็เบิ่งที่หน้าแล้วก็เลยยิ้มแย่ๆน่ะ
เออ บ่ได้รู้ดีแต่ดอก
เอ้าคันจังซั่นก็บ่ว่า
อืม จำพอดอก จั่งได้นำหมู่น่ะ
ก็จ้าฉันได้ฉันก็บ่ได้บอกประกาศประกาศได้ล่ะอ่ะ
มีหยังที่มึงปิดบังน่ะบ่
เงียบๆ
อิหยังอีกแหละ
ก็ทุกอย่างอะแหละ แต่ว่ากับบลอดสายตาฉันดอกอย่าเปิดแห้งแล้วมันเข้ากล้องมัน
เออ ข้อ
มันตีดได้
ฟาดจะจะบ้ากระเป๋า แข้งเจอหัวมันจะว่าหรือ
ลูกกับลูกเขาลองเรียนแบบซื่อๆเนาะ
ขวางหน่อย
เอาไพ่มาตั้งโฮมไป
ไปไปสิไปบ่นี่นะ
ไปมาไป
ซ่อม
ไปปักจ้อง
มา
คอซ่อมคอ
บ่นี่
แม่
เอา
ในเมื่อ
ไป
ไปมา
บ่มีหยังเฮ็ดแล้วก็เออ เบิ่งลายมือเหรอวะ
เบิ่งลายมือ
เบิ่งโลกเขาสิไปหาซื้อของ
อ่ะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ว้ายบ่ไหวนะคะมื้อนี้มันสิ้น
เปิดไหมมด
อยู่ในเมือง
ดับ
หน้าต่างเปิดมันคือป้อง
ปู่
ไปซื้อของยัง
เลย
เออแนวมัน
ถาเงินเงินยังบอกเขาจะไปก็จะเอาเงินยังชื่อคะ
มาเปิด
เงินเจ้าเด้
เด้ปล้นยาเถ่านี่
เออเงินเท่านะเงินเท่า
เบิ่งมีจักหมื่นในถุงน่ะมายืมก่อน
สี่ห้าหกพัน
ไปหาเมียน้อยมานี่สิมาหาเว้าเด้อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กอกใส่หัวได้
เมียเฒ่ามันบ่ตายจักเทื่อ เดี๋ยวมึงสิตาย
หวังเอาเถอะว่าฉันสิตายง่ายนะคะ
นะแล้วแบบ กูเดี๋ยวมึงสิเฒ่ายากแต่นะมึงนี่กูจะเอาเมียน้อยก็บ่ได้เอา
โอ้ ฉันไอ้
แต่ข้ายังไม่เท่าก้อนแล้วเนาะ
อยู่เฮานังหยาบมึงนางตาย
เพื่อสิได้เสียน้อย
ฉันแค่เวียนเวียนหัวซื่อๆฉันบ่ตายง่ายนะคะ
จักมือล้างมือมันสิวินวินแล้วก็ตึ้มใส่ห้องน้ำอยู่จักมืออยู่
มืออื่นเนี่ยเอากับมอมให้มันตายไปเลย
เอาจัดดักให้มันเลยเด้อแป๊บเดี๋ยวมื้อนี้สิบ่ให้นางมื้อสาขนาดนั้นแหละ เพราะว่ามื้ออื่นนางสิมาถ่าฉันอีก
เมื่อได้สิขาง่วงชูกินอยู่
เออ เพราะว่าฉันสิไปงานดองมื้ออื่นนั่น
เมื่อได้จังได
เธอสิมาถ่าฉันอีกบ่ได้นะคะสิมาโทษจิกฉันบ่ได้นะคะ เธอฉันได้เหยื่อฉันก็เออเนาะ
พวกคือสิกินซีตลอดแถวบ้าน
ฉันก็แล้วทั้งพุ่นฉันก็จังมาพี่มื้ออื่นนั่นฉันก็ป้า
เลิกพวกไปกินลูก
เริ่มกับหามือหาคำ
บ่ได้
มึงยังคิดว่ามึงสิได้เนื้อนำหมู่อยู่บ่
เริ่มจากกินลูกก็เนาะอันลูก
โอ้ ยคะแนนกูอยากเท่านั้นเท้า
กูเห็นแต่มึงไปนั่งอยู่หลังครัวผู้ไปลำ
ไอ้แอบถ่ายอยากชื่ออยากชื่อ
คนงาม
ไดกะ
อยากชื่อ
เลือกยาก
โอ้
เขาเบิ่งเพลินๆนะเขาก็ว่า
ซื้อกับหมูพวก
จัว
เขาย่านอยู่
มาแล้วเนาะหมูหมูของลูก
เย็นอำลา ไปซอยดอง
หมูของหลาน
ของลูกนะเขาจะขาเป็ดเอาเขาว่า
บ่ได้ซอยคือเฮานะคะ
อ่า
นั่งซื่อๆนี่
ของลูกของหลาน
เป็ดกับเบียร์
อ่ะซอยแต่เงินกับพ่อตอนแล้ว
เอา
บ่
เห็นยัง
เพื่อเอาใส่ปลาเขาขนาดแน่
บักบุญ
ซอยดองค่ะ
ซอยห่อค่ะ
ไปเอามาสั่ง
น่ะ
เออเนาะ ไปเอามาแป๊บ
แค่ยัง
มาเบิ่งลายมือ หาหมอมา
ภายในสิขึ้นพบซอง
ดวงดีบ่
หนูกี้เด้
สั่งกระปุ่นนะถ้าขึ้นพบกันถาเงินโบเป็นไงบอก
ไปทากินร่วมกัน
โอ๊ยไป
ปัญหาอยู่ที่ตัน
ปัญหาที่ต่าง
ไปในเมืองนำกันแล้วพี่น้องค่ะ
ต่างยังใช้บ่มีต่างจากบาทค่ะมื้อเช้านี่ก็มายืมพี่สะใภ้ค่ะสามพัน
สวยและก็รวยมากมันมีบ้านมีรถมีครูมีสามรายสุดท้าย หารอยืมเงินค่ะ
ได้ ได้ได้มาอยู่คนน้ำคนงานอีกเลย
มึงต้องเปลี่ยน มึงต้องเปลี่ยนสโลแกนใหม่บ่เว้ย
ขายทุกขายได้มาอยู่กับคนงานพี่สะใภ้อีกแล้วว่า
ยายลกหญ้าแล้วเลยบ่
อย่าเลยกัน
มาหอดมาลกหญ้าเนี่ยหญ้าในที่ใจอีค่ะนี่ก็ลก
นี่บอยเขาซาไปด้วยในกองขี้เหงื่อนี่จะโตมาตั้งในห่ม
โอ้ยเราสิเผาอยู่
แรงแล้วสิพาวนี่
ก่อนกับข้ามก้อนแดดอ่อน
คำๆก่อนมันยังแดด
เราสิห้ามนั่งเข่าขึ้นหันแล้วก็สิเผาอยู่ มันบอกพอใหม่แล้วพอดีเดินแบบคือหลือแล้วเนาะจำ
บ้าใหม่โบเรือนตัวนี้
บอแล้วว่าอีดีนั่น
ห้วยไปว่าก็เคย
มันสิเปลวไพ่มันสิแห้งอย่างนี้
มันก็เฮ็ดคูหรูเลยเนาะ
ก็คือลือคือลือเคลียร์ไปเคลียร์มาใช่แล้ว
โอ้ยภาคเอ้ยอำลาพาจากทอด
บ่ทันไปเลย
เออบ่ อยากให้เห็นนี่พี่น้องเอ้ยนางนาทานางนางนะ
เดี๋ยวสิถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
กูจะ
แล้วจังอันนั้น
จังสิถ่ายจองคลิปเลย
ไอ้คลิปนี้ก็สิไปส่ำนี้แหละค่ะ
แน่สิไปซ้ำนี่แหละ สิไปบ่อยๆแล
หันหน้านี้
สิ้ไป
ว
บัดนี้
แล้วค่ะ
หันหน้านี้บัดนี้
มาได้ยา
ไม่อะไร
เบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็เบิ่งคือเก่าค่ะ
หาหมูเขาเจ้ากันใกล้ๆ
เด้น่ะได้ตัวสิขา
สิได้ออกปากซองไปนำ
หามาโหลด
ไปหาตัวงัวคนนี้นะ
กันค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาซื้อของก่อนค่ะ
ว่าเมื่อกี้มันเข้ามาสไลด์โตมันกินบักเดือนี่เขา
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
วางยาบักเดือนี่ ได้ค่ะ
ไปแล้วสบาย
บ่ได้ยากแป๊บ
พี่น้องเจ้าหา
ทานลงมาและกะ
ภาคก็เป็นกำลังใจในทีมมัน แสงนูนเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าแกมันพูด
เออซอยดันโซเชียลเนี่ยเขาเจ้าหมู่ในกลุ่มก็
ไปซื้อปะ แกมันพูด
ปอดวิวอยู่นะเจ้าค่ะหัวใจกันเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้เป็นน้ำอยู่พี่น้องเบิ่งมันเป็นน้ำบ่ย YouTube นั่น
บ่ได้มันปิดปากเว้ย
ฮะ
บาซูกว่าอยู่
เออ
ของเราคือกัน
แม่นบ่คืน
คนติดตามเป็นเท่าไรหมื่นเป็นแสนของเราอะไรก็บ่ขึ้น
มันปิดบังเนาะมันบ่อันเปิดอันมอง
อือ อือ
มันบ่
เห็น
อะไร
มันบ่เตือนมันบ่ได้แจ้ง
มันเตือนแต่ของกูนี่
เออ
เออ
อือ
จะฆ่าอยู่
ลีเลย
อาจารย์ต้องหาคลิปก็หาหมื่นกว่าวิวหกหมื่นอะไรล่ะ
เออค่ะ
มันปิดกั้นทำไมอะ
เออปิดกั้นปิดกั้นของบาสุคือกันนะ.